ครับแล้วก็กดซื้อ แล้วก็กลับออกไปเปลี่ยนรถนะทุกคนนะสลับรถนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มาแล้วทุกคน <laughs> มอไซค์มาแล้วอะทุกคนเด็กแว้นเด็กแว้นนะครับ
Dezessete, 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 dezessete.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมหรือ Shadow เอส ดี Shadow นั่นเองนะครับผมลุงอยากให้ทุกคนแบบ เอ่อลองเปลี่ยนชื่อลุงบ้างนะครับผมเพราะว่า SD1 เนี่ยมันมีคนใช้เยอะมากนะครับผมมีคนในประเทศไทยก็ไปใช้นะทุกคนนะลุงก็เลย อยากจะลองเปลี่ยนเป็น SDShadow บ้างนะครับผมมันก็เท่ดีนะทุกคนนะ SDShadow นะทุกคนนะเออลุง Shadow นั่นเองนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาการสอนนะครับผมใส่ของพรีเมียมนะครับผมในรถที่มันใช้ต้องใช้แบบตัวพรีเมียมเติมนะทุกคนนะเราจะต้องแบบเอาตัวพรีเมียมมาเติมต้องเติมพรีเมียมนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นไอ้มอไซค์ที่อยู่บนหลังรถกระบะนะทุกคนกระบะคันใหม่นะ เราไม่จำเป็นจะต้องเติมพรีเมียมนะทุกคนนะเราเราใช้ จี จี นั่นเองนะทุกคนนะเออ จี จี นะครับผม วันนี้เราก็จะทำการ เหมือนแฮกนั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> เจมบอกมึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้ชาโด อ่ะโอเคทุกคนลุงพร้อมแล้วนะทุกคนนะพร้อมแล้วนะพร้อมจะไปทำการแฮกแล้วทุกคนนะมันไม่ได้แฮกหรอกมันก็เหมือนแบบ trick เล็กๆนะทุกคน trick เล็กๆนะไปกันเลยครับผม let's go นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราจะทำการเปิด จี จี ขึ้นมานะครับผมแล้วก็กระบะคันนี้อีกแล้วนะทุกคนนะยังไม่ได้แจกเลยทุกคนก่อนอื่นนะครับผมเราจะทำการ เปิดรถคันที่เราต้องการทำพรีเมียมขึ้นมานะทุกคนนะนี่อย่างเช่นลุงจะชี้ให้ดูนะพรีเมียมคืออะไร buy premium นะทุกคนนะนี่เราจะต้องเติมนะทุกคนนะ <laughs> กดไม่ได้อะครับถ้าเราไม่เติมเราจะกดไม่ได้นะทุกคนนะเราต้องเติมพรีเมียมแล้วตรงนี้ลุง rank King ตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับน้องๆหรือ จี เอ็ม เขาทำให้วะ ลุงก็ไม่ได้เล่นเลยนะทำไม rank King วะงงเหมือนกันนะ เนี่ยเกือบเต็มแล้วทุกคนหลอดเกือบเต็มไหมใครอยากได้ rank King นะผมต้องทำให้เต็มทุกหลอดนะทุกคนนะเนี่ยเต็ม ทุกอันก็จะได้แต้มที่มันต้องการจะทำพวกนี้นะวิ่งคงวิ่งแข่งอะไรรถซิ่งนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนนะทุกคนนะ ก็อืมวันนี้เรามาทำนี่นะครับผมเอาของแต่งนะ ลุงจะทำเนี่ยทุกคนเอาอ่าเขาเรียกอะไรเอากระบะนะทุกคนนะไอเดี๋ยวมันเลื่อนไม่ได้วะ เฮ้ยเดี๋ยวเออชี้อย่างเดียวเดี๋ยวจะเลื่อนไม่ได้ เออ คือลุงจะเอาเนี่ยทุกคนของแต่งในกระบะเอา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 มอไซค์อะมาใส่กระบะแต่มันใส่ไม่ได้ทุกคนนี่ นี่ทุกคนเห็นไหมตอนนี้เอ้าลุงทำไปแล้วไม่ใช่วะแล้วมอไซค์หายไปไหนวะ What มอไซค์หาย เดี๋ยวลุงทำไปรอบนึงแล้วนะแต่ว่าไอ้พวกนี้ติดหมดนะยกเว้นมอไซค์ อ่ะไม่เป็นไรทำใหม่ทุกคนไหนมันก็อยากให้ลุงทำแล้ว เดี๋ยวลุงจะทำการ reset ทุกอย่างนะทุกคนนะ reset ทุกอย่างเลย นะทุกคนนะ reset ของที่อยู่ในรถคันนี้นะทุกคนนะแล้วก็จะใส่ของพรีเมียมทุกอย่างเลยนะทุกคนนะก็คือการสอนใส่พรีเมียมในกระบะคันใหม่นั่นเองหรือว่าใช้ได้ทุกคันนะทุกคนนะใช้ได้ทุกคันเลยที่เป็นใส่ของพรีเมียมนะแต่ว่าไม่สามารถ ยังยังไม่สามารถทำโยกของที่ในรถคันนี้ไปใส่ รถคันอื่นได้นะทุกคนลุงยังทำไม่ได้เลยนะยังปลดล็อกไม่ได้เลยมันจะมีหลายขั้นตอนซับซ้อนมากๆนะ ทุกคนทำการเปิดไปที่ กดไปที่ชื่อของแล้วทุกคนนะลุงจะ reset ทุกอย่าง ก็คือลุงจะเอาของของที่เป็นพรีเมียมนะอย่างเช่นตัวนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยที่ใส่อยู่เห็นไหม ลุงก็จะรีรีใหม่เป็นแบบธรรมดานะทุกคนนะ ก็คือพูดง่ายขายทิ้งกันแหละเนี่ยกด ได้ไหมเออเนี่ยขายทิ้งไปได้ไหม อันนี้เหมือนกันอันนี้ข้างหลังนะ เดี๋ยว ทำไมมันกดยากยาก แป๊บนึงทุกคน นี่อันนี้คือกันชนหลังใช่ไหม กันชนท้ายกันชนท้ายเออกันชนท้ายนะทุกคนนะ อืมนี่กันชนท้ายแบบนี้นะเดี๋ยวนะไม่ใช่กันชนท้ายปะวะไม่ใช่นี่วะ อ๋อหลังคาทุกคนหลังคาซันรูปแล้วทุกคนนะนี่เป็นพรีเมียมนะสีม่วงนะ คือพรีเมียมก็คือเป็นสีม่วงนั่นเองลุงก็จะเอาออก ปั๊บนี่กด กากบาทไป นี่ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่เป็นพรีเมียมนะก็ยังไม่เป็นพรีเมียมนะ พวกนี้ไม่มีนะนี่มีมอไซค์นะทุกคนนะนี่มีมอไซค์นะ แล้วก็มีพวกนี้นะลุงจะใส่พรีเมียมให้หมดเลย มาเริ่มกันเลยนะทุกคนนะ มาเริ่มกันเลยนะทุกคนก่อนอื่นนะครับผมเราทำการ back กลับไปที่รถคันแรกนะทุกคนนะนั่นก็คือ อี เค นั่นเองนะทุกคนนะไปที่รถ อี เค นะ ไปที่รถ อี เค โอ้ยาวจังนี่ อี เค ก็คือคันแรกของเรานั่นเองคันเริ่มต้นนั่นเองนะทุกคนนะ นี่ เราจะทำการแบบว่า เอ่อเริ่มทำก่อนนะทุกคนนะกดเข้าไปที่ ของแต่งนะทุกคนนะเอ่อ ที่ นี่สเปรย์ แล้วก็เลื่อน back กลับไปที่ฝั่งนี้บัฟนี้ก็จะมาที่นี่แล้วทุกคนนะ เราจะมาเริ่มทำที่กันชนหน้าก่อนเลยนะทุกคนนะสูตรมันคือเริ่มต้นที่กันชนหน้านะทุกคนนะ กันชนหน้าของเรานั่นเองนะ นี่อ้าวโอเค จี จี พร้อมนะทุกคน Gg พร้อมนะนี่ Gg Gg พร้อมแล้วก็ที่กันชนหน้านะทุกคนนะเนี่ยพวกกันชนหน้านี้ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมกดที่กันชนอันแรกนะทุกคนนะ อันแรกก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเราเปิด Gg ขึ้นมานะครับบัฟ พอทำการ เปิด จี จี ตัวนี้มานะทุกคนนะ ปุ๊บ อ่าแล้วก็เลือกนะทุกคนนะนี่กดตัวนี้เพื่อเริ่มเรื่องอ่าความจำเลือกความจำนะ เลื่อนลงมาเราก็จะเลือกที่ Anonymous นะทุกคนนะ Anonymous นะ แล้วก็เอาออกทุกอย่างนะแล้วก็กดบันทึกเลยเอา Ano นะ แล้วก็ back กลับไปก่อนนะทุกคนให้เราทำการซื้ออันแรกนะทุกคนนะซื้อกันชนแรกนะ ปั๊บเข้าไปแล้วก็เลือกกันชนอันที่สองนะทุกคนนะนี่ ปึ๊บอ่าแล้วก็กด จี จี ขึ้นมา สูตรที่เราเคยทำเลยนะทุกคนนะกดแว่นขยายนะทุกคนนะ กดหมายเลขหนึ่งแล้วก็กดเลือกอประเภทนะ ที่ D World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  นะ D World กดค้นหากดการค้นหาใหม่นะทุกคนนะ ปั๊บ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 นี่ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เจออะไรมันจะเด้งออกงี้นะทุกคนนะกดกันชนอันที่สองนะทุกคนนะ นี่มันจะเปลี่ยนเห็นไหมกันชนที่สองนะแล้วกด จี จี ขึ้นมา กดเปลี่ยนเป็นเลขสองนะทุกคนนะแล้วก็กดคำว่าปรับแต่งเหมือนเดิมนะทุกคนนะปรับแต่งนะ ปั๊บเข้าไปนี่ไม่เป็นไรมันไม่เจออะไรกดกันชนอันที่สี่นะทุกคนนะนี่อันนี้ แล้วกด จี จี ขึ้นมา เปลี่ยนเป็นเลขสามนะทุกคนนะแล้วกดปรับแต่งเหมือนเดิม ปั๊บเข้าให้นี่มันก็จะเจอไอ้พวกนี้ขึ้นมา ไม่เป็นไรแล้วก็พับกดกากบาทพับไปปั๊บแล้วก็กดทำการซื้อ ปั๊บนี่แล้วทีนี้เสร็จแล้วนะทุกคนนะเรามาดูตัวที่ ตัวตัวที่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตหลังนะทุกคนนะปีกนกนะ ตัวนี้นั่นเองนี่ตัวแรกเลย ตัวนี้ กดเข้าไป มันคือการทดสอบนะทุกคนนะทดสอบเพื่อเพื่อซื้อนะทุกคนสมมุติเราอยากได้ตัวนี้ นะทุกคนนะตัวนี้มันจะเป็นซื้อทองใช่ไหมเราก็กดตัวนี้คลิกตัวนี้นะ เปิด จี จี ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ดูเลข มันมีเลขไหมไม่มีอ๋อนี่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 มันมีเลขทุกคนเห็นไหมหนึ่งศูนย์หกนะทุกคนนะเลขนี้คือเลขหนึ่งศูนย์หกก็คือ ไอตัวสเกิร์ตเนี่ยรหัสรหัสของมันเนี่ย ก็คือหนึ่งศูนย์หกนั่นเองนะทุกคนนะ นี่ให้เราทำการลองลอง test นะ แก้ไขหนึ่งศูนย์หกเข้าไป ก็คือตัวนี้มันคือหนึ่งศูนย์หกนั่นเองคือลุงก็มีแล้วแหละกดใช่นะ อันนี้คือการทดสอบเพื่อเพื่อทำการแบบว่าซื้อของนะทุกคนนะจริงๆแล้วมันก็ไม่ ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ อ่ะกดหนึ่งศูนย์หกเข้าไปทีนี้กดซื้อ ปั๊บเราก็จะได้แล้วอันเนี้ยถ้าเราไม่มีทองนะเราก็สามารถมีตัวนี้ได้นะทุกคนนะสเกิร์ตตัวนี้ โดยการทำแบบเมื่อกี้ก็พิมพ์หนึ่งศูนย์หกเข้าไปเพราะว่าไอ้สเกิร์ตตัวนี้รหัสมันคือหนึ่งศูนย์หกนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยหนึ่งศูนย์หก อ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปเราไปทำการใส่ของพรีเมียมนะทุกคนนะ โดยรถที่เราจะทำก็คือกระบะคันใหม่นั่นเองแล้วก็รถทุกคันที่มีพรีเมียมนะทำได้หมดทุกคันนะทุกคนนะเออ แต่ลุงจะทำกระบะคันใหม่นะเพราะว่ามันเป็นที่ยอดนิยม กระบะคันใหม่นะครับผม กระบะคันใหม่นะเอออยู่ไหนวะจิ๊บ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 กระบะจิ๊บคันใหม่นะ อืมมีรถมาใหม่ด้วยนะ อัปเดตใหม่เนี่ย มาแล้วอ่ะเข้ามาที่กระบะนะครับผมแล้วก็กดไปที่ พ่นสี แล้วก็เลือกไปที่ชุดแต่งนะทุกคนนะนี่ เราจะใส่ชุดแต่งแต่ละอย่างนะนี่เอ้ยอันไหนดีว่าอันไหนดีว่าอันนี้อันนี้สวยกว่านะ อันนี้เนี่ยกดซื้อไปอ่ะมาดูอันนี้นะทุกคนนะ อันนี้คือของพรีเมียมนะทุกคนนะที่เราจะใส่นะ ก็คือพวกเป็นกันชนนะทุกคนนะนี่ นี่สมมุติเราเราเราไม่ได้เติมพรีเมียมเราไม่สามารถซื้อได้นะแม้มีทองก็ซื้อไม่ได้นะทุกคนนะ แต่เราจะทำการ เอ่อแฮ็กมันนะทุกคนนะก็คือใช้ จี จี นั่นเอง นะทุกคนทำจำ จี จี นั่นเอง ก็กดไปที่กันชนอันแรกก่อนนะทุกคนนะแล้วก็กด จี จี ขึ้นมา เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ่อเราต้องกดไปที่ไอไอกันชนที่เราจะซื้อที่เป็นกันชนพรีเมียมนะทุกคนนะ แล้วกด จี จี ขึ้นมาที่เราทำไว้เมื่อกี้นะ เราจะเห็นเลขนะทุกคนนะ เราจะหาตัวเลขนะทุกคนมันจะมีตัวเลขอยู่ที่มัน ตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขรหัสของมันนะทุกคนนะนี่ อ๋อมันเป็นเลขสองแล้วทุกคนนะมันจะอยู่ล่างสุดเลขสอง มันคือรหัสสองนะทุกคนนะ เราจำไว้มันคือเลขสองนะ อ่ะลองเปลี่ยนไปอันหนึ่งดูอันหนึ่งนะดูนี้นะเราเปิด จี จี ขึ้นมา มันก็จะเป็นเลขหนึ่งเห็นไหม นี่ เห็นไหมเราจำไว้ อันนี้กดอันแรกมันก็จะเป็นเลขศูนย์เห็นไหมนี่ศูนย์เห็นไหม ก็คือรหัสของมันนะทุกคนนะอันนี้คือรหัสประจำตัวของมันก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้าเราจะเอาอันนี้เราก็ต้องใส่เลขสองเข้าไปโดยการ ใส่ใส่กันชนเลขหนึ่งหลอกนะทุกคนนะก็คือเหมือนเรา เอาเลขสองมาใส่กันชนเลขหนึ่งนั่นเองนะทุกคนนะเราเอาเลขสองเนี่ยมาใส่กันชนเลขหนึ่งโดยใช้ จี จี แล้วกดกันชนที่หนึ่งขึ้นมานะทุกคนเพราะกันชนที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถซื้อด้วยเงินเขียวได้ แล้วกด จี จี ขึ้นมานะครับผม แล้วกันชนตัวเนี้ยมันเป็นรหัสเลขสองใช่ไหมเราก็กดกันชนเลขหนึ่งไอ้กันชนเลขศูนย์นะมันศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนะเรากดกันชนเลขศูนย์นี้ แล้วก็กด จี จี ขึ้นมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะทุกคนนะ หรือเราจะเอาออกหมดนี่ก็ได้เราจะเหลือไว้แค่ตัวนี้ตัวล่างก็ได้กดตัวนี้ กดปุ๊บมันจะออกหมดเลยทีนี้เราก็จะเลื่อนลงมาล่างสุด แล้วก็ติ๊กอันเดียวนะทุกคนนะแล้วก็ทำการ แก้ไขด้วยดินสอ ศูนย์ หนึ่ง สองเอา มันจะเป็นกันชนที่ศูนย์กันชนที่หนึ่งแล้วกันชนที่สองใช่ไหมเราใส่เลขสอง แล้วกดใช่ปั๊บ แล้วกดกากบาทปิดไป เราทำการซื้อนะทุกคนนะ ปั๊บนี่แล้วทำการ แบ็กกลับไปเพื่อไปสลับรถนะทุกคนนะ สลับรถไป สลับรถรถกลับบ๊บนี่ทุกคนมาแล้วทุกคนโอ้โห นี่คือกันชนพรีเมียมนะทุกคนนะนี่เห็นไหมมันเปลี่ยนเห็นไหม มันคือกันชนตัวนี้ทุกคนกันชนที่มันใช้พรีเมียมซื้อนี่เห็นไหมตอนนี้เรามีอยู่นะทุกคนนะนี่ เห็นไหมมันใส่ได้แล้วทุกคนมา อันต่อไปนะทุกคนนะเราจะไปที่ตัว นี้ทุกคนตัวหลังคานะหลังคาแต่งนะทุกคนหลังคาพรีเมียมนะนี่นี่ดูหลังคาเปลือย หลังคาพรีเมียมอันนี้ยังไม่สวยนะนี่ลุงลุงซื้อไม่ได้นะแต่ก่อนไม่มีนะไม่มีพรีเมียมซื้อไม่ได้นะทุกคนนะ ลุงก็จะทำการเหมือนเดิมนะทุกคนนะกดเลือกไปที่ตัวตัวที่เราจะซื้อนะตัวนี้นะแล้วกด จี จี ขึ้นมาดูก่อน แล้วก็ดูนะครับผมมันเป็นเลขหนึ่งนะทุกคนนะเห็นไหม เลขหนึ่งนะทุกคนนะอ่าถ้าเป็นกดตัวนี้ มันจะเป็นเลขสองเห็นไหม ตัวนี้พวกนี้อย่าไปสนใจมันนะทุกคนนะเราสนใจแค่ว่าตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่ มันจะเป็นรหัสของมันล่างสุด D เจ็ด D A สองห้าหก F B เจ็ดแปดเนี่ยไอ้พวกอื่นเนี่ยมันก็คือตัวอื่นนะไม่เกี่ยวกัน นี่เลขสองแล้วทุกคนนะเราก็จำไว้อันนี้เลขอะไร เลขหนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็เลื่อนไปที่กันชนอันแรก แล้วทำการเปิด จี จี ขึ้นมา อันนี้เห็นนะแรกจะเป็นเลขศูนย์เห็นไหมเราทำการแก้ไขแล้วทุกคนนะ เป็นเลขหนึ่งนะทุกคนนะเรากดคำว่าใช่ เหมือนเดิมนะ เราแบ็กกดกากบาทปิดแล้วก็กดทำการซื้อทุกคนนะ นี่ซื้อแล้วก็ทำการนี่ยังหลังคายังเต็มอยู่นะ กลับไปสลับรถนะทุกคนนะสลับ ไปคันอื่นแล้วก็สลับกลับมา นี่ทุกคนเป็นไงล่ะโคตรเท่นะทุกคนนะตอนนี้ เราได้อ่ะของพรีเมียมมาแล้วนะสองชิ้นนะทุกคนนะ หลังคาเปลือยอ่ะทุกคนโคตรเท่โคตรอันตราย โอ้โห ไปครับผมชิ้นต่อไป ไปดูครับผม ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ เอ่อสวยนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยว ชิ้นต่อไปนะทุกคนนะเราจะใส่ตัวนี้นี่ มันคืออะไรอ่ะ มันคือเหยียบข้างนะเหยียบขึ้นข้างนะทุกคนนะ แต่ว่าเหยียบขึ้นข้างไม่สวยว่ะตัวนี้มันโบเกินอ่ะ งั้นเอาไม่เอาแล้วกันเอาแบบธรรมดา ไม่เอาพรีเมียมเอาแบบตัวนี้เออเหยียบขึ้นข้างตัวนี้สวยกว่านะนี่มันจะมีแบบนิดนึง อันนี้ก็เต็มไปอันนี้แบบนี่แต่งๆนะแล้วแบบนี้อ่ะงั้นไม่เอา ไปอันนี้เลยอันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีพรีเมียมนะเราก็ซื้อได้เลย ใส่เข้าไปเป็นไฟสปอตไลท์ตัวนี้ แล้วก็ไปดูตัวนี้นะทุกคนนะสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดก็คือมอไซค์นะทุกคนนะ นี่อ่ะเดี๋ยวลงใส่ตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูมอไซค์ตัวนี้ตัวนี้คืออะไรอ๋อตัวนี้คือประตูทุกคนนะ เนี่ยมันอันแรกก็คือประตูเต็มอันนี้ประตูเปิดแบบไม่มีเหล็กกั้น แต่จะเป็นพรีเมียมนะ อันนี้มีเหล็กกั้นแต่ไม่เป็นพรีเมียม อันนี้มีเหล็กเหล็กแต่งนะเหล็กกั้นแต่งนะลุงจะเอานี้แหละ ทุกคนไปดูไปดูรหัสมันนะครับ ทุกคนรหัสไหนสามนะทุกคนนะรหัสสามนะ เราก็จำไว้เลขสามนะทุกคนนะเราก็มากดอันแรก แล้วก็ G G ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเลขสามนะทุกคนนะเปลี่ยนเลขศูนย์นะเป็นเลขสามนะ กดใช่ทุกคนแล้วก็ กดซื้อเลย ต้องกดซื้อทุกครั้งนะ ถ้ากดซื้อไม่ได้จะไม่ได้นะทุกคนนะ เราเอาประตูแต่งนะ ประตูเหล็กกั้นแต่งนะปึ๊บมายังนี่มาแล้วทุกคนประตูเหล็กกั้นแต่งนะ โคตรเท่โคตรอันตรายโคตรเท่ โอ้สวยว่ะ นะลุงอยากได้มานานแล้วแต่ก่อนซื้อไม่ได้ไงมีแต่ทองมีทองแต่ไม่มีพรีเมียมนะทุกคนนะ นะถ้าเราเข้าไปทำการ แต่งอีกอย่างหนึ่งฮะอย่างสุดท้ายแล้วทุกคนนะ นั่นก็คือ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  มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะทุกคนนะนี่แต่ก่อนลุงมีเสือใส่แต่อันนี้นะเรือ เรือไอ้นี่นะเรือไอ้แคนูนะกับไอ้เรือสกีเนี่ย ไอ้เรือเรือห่วงยางนี่ ลุงไม่มีมอไซค์นะทุกคนเลยลุงอยากใส่มอไซค์นะทุกคนนะนี่ดูโคตรเท่ แล้วก็ทำการ เราเลือกมอไซค์ก่อนนะทุกคนนะ รหัสไปดูรหัสมอไซค์นะเปิด จี จี ขึ้นมา รหัสมอไซค์นี่จะเป็นไม่เหมือนอย่างอื่นเลยนะจะเป็นหนึ่งสามสองนะทุกคนนะ หนึ่งสามสองเนี่ยอนาคตเนี่ยลุงจะเอาไปใส่ในรีโวนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนกันนะทุกคนลุงต้องทำให้ได้นะจะเอามอไซค์นะครับผมไปใส่ในรีโวนะทุกคนนะ นี่เราจำรหัสมันไว้นะครับผมหนึ่งสามสองนะทุกคนนะถ้าเป็นเรือตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่ กดเข้ามาหนึ่งสามสามเห็นไหม ถ้าเป็นเรือแคนูล่ะ เอ่อหนึ่งสามหนึ่งเห็นไหม นี่อ่ะขั้นตอนการทำนะผมเราก็เลือกอันแรกหรืออันไหนก็ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยเราต้องมีทองนะทุกคนนะ เราต้องมีทองเราถึงจะทำการใส่ได้นะเพราะว่าเราต้องซื้อนะอ่ะเรื่องเลือกอันที่สามมันก็ได้เปลี่ยนสไตล์นะเลือกอันที่สามนะทุกคนนะแล้วก็ เปิด เดี๋ยวเลือกมอเตอร์ไซค์ก่อนจำรหัสไม่ได้หนึ่งสามสองนะทุกคนจำไว้นะหนึ่งสามสองนะไปเลือกที่ห่วงยางนะ อืมเลือกอันแรกก็ได้อ่ะอันแรกหนึ่งสามสองนะแล้วกด จี จี ขึ้นมา นี่หนึ่งสามหนึ่งใช่ไหมเปลี่ยนมันนะครับผมเป็นหนึ่งสามสองนะ แล้วกดใช่ ปึ๊บนี่แล้วก็กดกากบาทพับไปแล้วก็ออกไปคำเฮ้ย โหลืมมาทุกคน รีบไปหน่อยเดี๋ยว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 พลาดทุกคนเราต้องกดซื้อด้วยเมื่อกี้ลืม เมื่อกี้ลืมอ่ะกดที่เรือนะทุกคนเนาะกดแก้ใหม่นะ มันเป็นหนึ่งสามสอง กดใช่ กดพับแล้วก็กดซื้อ แล้วก็กลับออกไปเปลี่ยนรถนะทุกคนนะสลับรถนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มาแล้วทุกคน <laughs> มอไซค์มาแล้วอะทุกคนเด็กแว้นเด็กแว้นนะครับมอไซค์มาแล้วพรีเมียมนะของพรีเมียมนะครับผมซื้อได้แล้วครับน้องๆฮู้ โอ้โคตรดีทุกคน แล้วดูดิมันโหมันใช้ได้ทุกคน นี่อ่ะ โอเคทุกคนแจ๋วเลยนะทุกคนของพรีเมียมนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เราไปทำตามกันดูได้นะครับผมการสำหรับการ ใส่ของพรีเมียมนะทุกคนนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งกดกระทืบไลค์ให้ลุงด้วยนะครับผมถ้ายอดไลค์ถึงเกินหนึ่งร้อยนะทุกคนเดี๋ยวลุงจะมาทำการ สอนนะครับผมเอามอไซค์ไปใส่ในรีโวนะทุกคนนะเอ็งคิดดูดิว่ามอไซค์สองคันนี้ไปใส่ในรีโวมันจะเท่ขนาดไหนแล้วเอาไปอวดเพื่อนนะทุกคนนะโอเคครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับการใส่ของพรีเมียมนะทุกคนนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับยูฮู
ไปเกมมาลง แรงลิงของจีน รถชาโดยขับลาซิ่งมาแล้ว เสียงคืนกังราง เหมือนเสียฟ้าคา เจ็บลึกตัวกูดไปเลยเราไม่ยอมแพ้ วัดคันนี้คือของลุงสีสันโดนใจเลยเปิดมีแต่ใส่ภาษาไปขวาไป ซิ่งซิ่งซิ่งไปกับลุงชาวโด นักขังตัวจริงไม่ต้องคุยเยอะ บุญพูนมาเลยแล้วมีกันฟ้า Shadow เอส ดี วัน ซาได้ทุกที่